สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมครูโบ๊ทจาก SwimmingHome ครับ วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษจริงๆนะครับ ที่ได้มาสอนลอยตัวในสระว่ายน้ำที่นี่อีกแล้ว ถ้าใครเคยติดตามนะครับ คลิปก่อนของผมเนี่ย ผมเคยสอนที่นี่มาแล้วหลายคลิปเลยนะครับ วันนี้จะมาสอนท่าลูกหมาตกน้ำนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Dog Paddle นะครับท่าลูกหมาตกน้ำเนี่ยใครหลาย ๆ คนอยากเรียนรู้อยากสนใจกันมากๆนะครับ วันนี้คุณพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะลงรายละเอียดแบบละเอียดจริง ๆ นะครับ เพื่อให้ทุกคนที่ดูคลิปว่ายท่าลูกหมาได้ทุกคนเลยนะครับเรามาติดตามชมกันท่าลูกหมาตกน้ำ ท่าลูกหมาตกน้ำ step ที่1นะครับ เราจะต้องฝึกขานะครับ โดยขาเนี่ยเราจะทำการฝึกโดยการเตะขึ้นลงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เตะขึ้นลงเป็นแบบนี้นะครับ ปลายเท้าเรางุ้มนิดนึงนะครับ คล้ายๆกับท่าฟรีสไตล์เลยสำหรับใครที่ยังฝึกท่าฟรีสไตล์ไม่ได้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสำหรับใครที่ไม่ได้อีกอยากเอาลูกหมาก่อนก็เตะขาฟรีสไตล์เหมือนกันฟรีสไตล์คือการเตะขาแบบขึ้นลงแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พอคุณฝึกแบบนี้จนชินแล้วนะครับ ผมอยากจะให้คุณฝึกเพิ่มเติมก็คือการงอเข่าเล็กน้อย ตอนที่ผมสอนฟรีสไตล์เนี่ยคือไม่งอเข่าใช่ไหมอันนี้คืออยากให้เพิ่มการงอเข่าเล็กน้อยดูโฟกัสที่หัวเข่าผมนะครับ แบบนี้ นะครับเห็นไหมจะงอเข่าเล็กน้อยนะครับ แบบสบายๆนะครับ แบบสบายๆให้งอเข่าเล็กน้อย เตะไปเรื่อยๆเลยนะครับ เตะไปเรื่อยๆนะครับ เตะแบบนี้ขึ้นลงนับเป็น1 1 2 3นับไปจนถึง20นะครับ20 ครั้งต่อ1เซตนะครับพอคุณเตะครบ20นับเป็น1เซต แล้วก็พักระหว่างเซตประมาณ1นาทีนะครับทำแบบนี้ประมาณ5เซตนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ และท่าต่อมานะครับ ผมจะสอนแขน อันนี้ง่ายมากเลย แขนท่าลูกหมาตกน้ำเนี่ยจะคล้ายแขนฟรีสไตล์แต่อันนี้วงมันจะเล็กกว่านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเอาฝ่ามือทั้งหมดนะครับเอาฝ่ามือทั้งสองฝ่ามือนะครับ นิ้วติดกัน5นิ้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เหยียดไปข้างหน้านะครับ ถ้าลูกหมาตกน้ำเราใช้ฝ่ามือในการจับน้ำจับดึงผลัก นะครับ แล้วก็ยกนิ้วขึ้น นะครับ เหยียดจับดึงผลักนะครับ แล้วก็เหยียดจับดึงผลักเหยียดจับดึงผลักเหยียดจับดึงผลักเหยียด การจับน้ำเนี่ยเราใช้ฝ่ามือในการจับประมาณนี้ ไม่ใช่เอามือจับอย่างนี้นะจึ๊บจึ๊บแบบนี้ไม่ใช่นะเหมือนกับให้ฝ่ามือสัมผัสกับน้ำพอเราเริ่ม ลงมาเสร็จ อันนี้เรียกว่าจับแล้วประมาณให้ฝ่ามือสัมผัสกับผิวน้ำจากนั้นพอสัมผัสเสร็จแล้วเราก็ดึงนิดนึงแล้วเราก็ผลักไปข้างหลัง นะครับจับดึงผลักนะครับจะเป็นแบบนี้ จับดึงผลักจับดึงผลักแล้วก็เหยียด จับดึงผลักละเอียดเวลาเหยียดเนี่ยให้ปลายนิ้วเนี่ยเหยียดไปข้างหน้าถ้าเราฝ่ามือเหยียดไปมันจะต้านน้ำถ้าฝ่ามือเหยียดไปมันจะต้านน้ำแต่ถ้าเราปลายนิ้วเหยียดไปแบบนี้นี่ดู ปลายนิ้วเหยียดไปมันจะลู่น้ำมันจะทำให้เกิดแรงต้านนะครับแล้วน้ำมันก็จะไม่กระเด็นนะครับดูนะ จับดึงผลักจับดึงผลัก แต่แขนต้องสลับกันนะข้างนี้ดึงผลักเสร็จข้างนี้เหยียดตาม ข้างนี้จับดึงผลักข้างนี้เหยียดตามสลับกันแบบนี้สลับกันซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้นะครับซ้ายขวาแบบนี้ อันนี้คือท่าลูกหมาตกน้ำหรือท่า dog paddle นะครับแต่บางคนเขาจะทำรัวๆเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้รัวๆอย่างนี้ก็ได้ถ้าคุณยังไม่เก่งมากก็อย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนทีละ step อันนี้สำหรับคนที่พอฝึกได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปทำให้ดูในน้ำนะครับแต่ถ้ายังทำไม่ได้เรามีอุปกรณ์ช่วยด้วยนะตอนท้ายเรามาดูกันเอาท่าที่ไม่ยากก่อนหลังจากคุณเตะขาได้แล้วนะครับคุณก็ลองจับขอบสระแล้วเตะขาดูนะครับผมจะทำให้ดูนะผมจะเริ่มลงน้ำแล้วนะ ทบทวนนะครับ step ที่1นั่งเตะขาบนขอบสระ step ที่2ลองฝึกมือบนขอบสระนะครับ step ที่3คือการลงไปในน้ำแล้วฝึกเตะขาโดยการจับขอบสระนะครับ ลงน้ำปึ๊บ ดูนะครับ เดี๋ยวขอใส่แว่นตาก่อน โอเค มือจับอย่างนี้นะครับจับขอบสระใช้ฝ่ามือจับแบบนี้จับเบาๆไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดนะ แล้วเราก็เหยียดขาไปข้างหลังแล้วก็เตะขาแบบงอเข่าแต่เตะขาเนี่ยเราไม่ต้องเตะขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอาให้เราเตะอยู่ใต้น้ำ นะครับไม่ให้มีฟองนะเตะแบบนี้ให้งอเข่าเล็กน้อย ประมาณนี้นะครับ ให้งอเข่าเล็กน้อยเตะสลับขึ้นลงนะครับใช้หลังเท้าเป็นตัวเตะลงไปนะครับฝึกแบบนี้ ขึ้นลงนับ1 2 3 4ทำไปเรื่อยๆนะครับจนถึง20นับเป็น1เซตเหมือนกันทำประมาณ5เซตพักระหว่างเซต1นาที นะครับไม่งงนะเซตละ20ผมก็จะเอาแขนของคุณเนี่ยมารวมกับขานะครับพอเตะขาเริ่มได้ใช่ไหมเอามือทั้งสองข้างนี่มือทั้งสองข้างผลักตัวออกไปข้างหลังผลักไปเลยผลักไปแล้วก็ใช้มือดึงน้ำดึงน้ำนี่อย่างนี้ ลองดูนะผมจะด้านข้างให้ดู เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม มือก็ไปขาก็เตะนะครับไปเรื่อยๆตามมองข้างหน้า นะครับไปเรื่อยๆเลย แบบนี้นะ โอเคนะครับ สังเกตนะครับว่าคางเนี่ยสามารถโดนน้ำได้นะแต่ปากไม่ต้องโดนน้ำหน้ามองตรงนะครับอย่าเกร็งนะค่อยๆไปช้าๆทำตามเป็นจังหวะนะครับดูอีกรอบนะครับพอปล่อยออกจากขอบสระเสร็จมือซ้ายขวาตามเลย นะครับจับดึงผลักไปเรื่อยๆขาเตะ ตามองข้างหน้าคางโดนน้ำปากไม่โดน ไปเรื่อยๆเลยสบายๆนะครับ ถ้าการลมหายใจก็หายใจเข้าเป่าออก ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เวลาฝึกแรกๆอยากให้อยู่ใกล้ๆขอบสระก่อนนะครับหรือคุณจะต้องมี buddy ด้วยนะครับถ้าคุณมาฝึกคนเดียวอยากให้ฝึกสระที่คุณยืนถึงก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ผมยืนไม่ถึงนะครับเวลาฝึกแรกๆก็อยู่ใกล้ๆขอบสระเวลาเกิดอันตรายก็จับขอบสระไว้นะครับ ให้เริ่มฝึกจากขาก่อนถ้าขาคุณเตะแล้วตัวคุณไม่จมนะครับคุณก็ค่อยๆผลักตัวออกไปจากขอบสระแล้วคุณก็ค่อยใช้แขน แบบนี้ไม่ยากนะครับอีกรอบนะ มานะครับจับขอบสระ เตะขาตัวลอย นะครับจากนั้น เอามือทั้งสองข้างผลักออกไป ผลักแล้วก็ใช้มือเลย ผลักออกไปเสร็จแล้วก็ว่ายเข้าขอบสระก็ได้ใกล้ๆนี่ จบแล้วเห็นไหม อีกรอบนะ เตะขาตัวลอย เตะตัวลอย ขาอยู่ใต้น้ำนะงอเข่าเล็กน้อยผลักออกไป แล้วก็เอามือ ใช้มือช่วย เตะขาเข้าขอบสระ นี่เอาระยะใกล้ๆแบบนี้ก่อนไม่ยากนะครับง่ายๆเลยเนาะ สำหรับใครที่ ยังทำไม่ได้ผมอยากให้มีตัวช่วยนะครับตัวช่วยแรกก็คือ อันนี้ noodle foam อยู่นี่ เอา noodle foam ใส่ไปที่รักแร้ แขนทั้งสองข้างใส่ไปเลย แบบนี้ นี่ผมใส่เฉยๆมันก็ลอยนะคุณดูสิ เห็นไหมลอยแล้วไม่ต้องเตะขาเลย ลอยสบายๆเลยเห็นไหม เอา noodle foam คล้องไว้ที่รักแร้ นะครับจากนั้นจับขอบสระเหมือนเดิม นะครับเตะขา ให้ตัวลอย ให้สะโพกลอยน้ำนะครับงอเข่าเล็กน้อยพยายามยกสะโพกให้ขนานกับลำตัวนะครับอย่าให้สะโพกจมลงไปข้างล่างนะครับ ให้สะโพกขนานประมาณนี้ถ้าจมลงไปแบบนี้คุณจะเหนื่อยนะครับยกสะโพกขึ้นมายกก้นขึ้นมา เตะขา เตะขาตัวลอยผลักออกไป เริ่มใช้แขน ตอนนี้แขนคุณไม่ต้องออกแรงเยอะละเพราะว่ามี noodle foam ช่วย ไปได้แล้วสบายสบายเลย
สบายสบายเลยเห็นไหม สบายสบายเลยลอยสบายสบายเลย มีเรื่องความช่วยนะครับก็สบายสบายนะครับ
นะครับอันนี้ เส้นเนี้ยผมจะบอกให้เลยว่าคุณซื้อมาเลยคุ้มจริงจริงฝึกคนเดียวได้เลยนะครับฝึกคนเดียวตามคลิปผมได้เลยเนาะ ก็สุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับถ้าคนไหนไม่ได้คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบให้ดีกว่าเอาแบบนี้เลย ตรงไหนไม่ได้จุดไหนไม่ได้คอมเมนต์มาตอบให้ฟรีนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้หน่อยกดแชร์เยอะๆเลยนะครับ เนาะสำหรับใครที่ดูใน YouTube ถ้ายังไม่ได้กดติดตามหรือ Subscribe กดให้ผมหน่อยนะครับ โอเคไหมจริงๆถ้าทำเสียงแบบนี้คือเหนื่อยมากๆตอนนี้เหนื่อยโอเคนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับใครที่อยากเรียนว่ายน้ำ add ไลน์เหมือนเดิม @swimminghome ID ไลน์จะแปะอยู่ในหน้า YouTube นะครับลอง add ไลน์มาสอบถามมันก่อนได้เลยสอนว่ายน้ำถึงบ้านและคอนโดไปสอนให้คุณถึงที่เลยโอเคแล้วพบกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับยืดจ้า